ครับภาคสองครับเนี่ย น้องเขามาเดินหาหอยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจดูว่าเขาได้เยอะแค่ไหน ได้กี่ตัวแล้วครับ ปีโมบายเท่าไหร่ล่ะ <laughs> นับเป็นภาษาเขมรให้ฟังดิ
สอง
เฮ้ยภาษาเขมรสองนั้นมันไทย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
<laughs> แล้วนับเป็นเขมรได้ไหม นับให้ฟังหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยไม่ใช่เขมรดิภาษาเขมรอะ
หก
โมปีบายเนี่ย
មួយពីរបីមួយពីរបីបួនប្រាំប្រាំពីរប្រាំប្រាំបួនដប់
เจ็ดอะเจ็ดเท่าไหร่
មួយពីរបីបួនប្រាំប្រាំដប់ពីរបីបួនសាម
เอางงไปถึงไหนแล้วมีเจ็ดตัวแกนับไปถึงไหนเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับเบ่าซอกาวเจอนี่ไปงงมืดตึบไหมโอ้โห ได้ครับนี่ข้างหลัง หน่อยนึง ต้องพลิกหินถ้าไม่พลิกหินไม่ได้ตัว นี่นี่เราเรามาหากระเจ้าถิ่นนะครับเนี่ยอยู่หาดแสม เมื่อสักครู่เห็นตกปลาอยู่ใช่ไหม นานแสดงว่าปลาไม่ได้ครับกินหอยแทนโอเค ออกุลเจริญ สวัสดี